เก็บปูเล่กันจ้า ปูเล่เป็นผักกินใบนะคะ ปูเล่สายพันธุ์นี้เป็นปูเล่สายพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ไม่มีเมล็ดในการขยายพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นการขยายพันธุ์ก็จะใช้แขนงในการขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งวันนี้ เราก็จะมาเก็บแขนงของปูเล่นะคะ ตอนนี้แขนงโตแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไปขยายพันธุ์แล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ศัตรูสำคัญของปูเล่เลยนะคะ ก็จะเป็นหอยทากและก็หนอนนะคะ มาแทะมากัดใบก็จะ ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงหน้าฝน เนื่องจากว่า เราไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเก็บทานทุกวันนะคะ เก็บทานเองด้วย ปลูกเองด้วยนะคะ ก็จะไม่ใช้สารเคมีนะคะ ก็เป็น ผักปลอดสารนะคะ แขนงโตๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเก็บไปขยายพันธุ์แล้วนะคะ วันนี้เราจะชำแขนงปูเล่ด้วยขุยมะพร้าวนะคะ นี่คือแขนงปูเล่นะคะที่ไปเก็บจากต้นมาเมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เก็บมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อป้องกันการคายน้ำให้ได้แบบนี้นะคะ วัสดุในการชำวันนี้ก็คือจะเป็นขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ ก็เตรียมใส่กระถางที่เราจะชำนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ไม้นะคะ เพื่อเป็นการนำร่องไปก่อนนะคะ เพื่อ ไม่ให้ แขนงปูเล่ช้ำนะคะ หลังจากที่เรานำร่องไว้แล้วนะคะ เราก็จะ เอาแขนงที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดนิดหน่อยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เกษตรนะคะ ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะคะ แขนงปูเล่นะคะ เคยชำใช้ดินนะคะ ใช้ดินกับใช้น้ำนะคะ แต่วันนี้จะลองชำด้วย ขุยมะพร้าวนะคะ ว่าเขาจะติดไหมนะคะ จะมีรากไหมนะคะ ก็ต้องลองชำนะคะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทดลองกันนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าติดไหมนะคะ หลังจากที่ปักลงไปแล้วนะคะ ก็กดนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้กิ่งเขาล้มนะคะ เรียบร้อยค่ะ การชำแขนงปูเล่ด้วยขุยมะพร้าวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะรดน้ำยา นี่คือเป็นเมทาเล็กซิลนะคะ เป็นป้องกันเชื้อรานะคะ เราก็จะลดไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็จะไม่ลดแล้วนะคะ ลดไปนิดหน่อยเพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ หลังจากที่รดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะใช้ถุง นะคะ มาครอบกระถางอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ อบรากนะคะ จากที่เราใช้ไม้ดามแล้วนะคะ ก็จะ ผูกปากถุงให้แน่นๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการอบราก เร่งให้ รากงอกไวนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำแบบนี้แล้วก็นำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า รากของแขนงปูเล่นะคะ จะงอกไหมนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และรับชมคลิปดีๆ จากช่องเกษตรข้างรั้วสวนครัวข้างบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ